This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ความเดิมในตอนที่แล้วนะครับออตโตมันร่วมกันกับเยอรมันแล้วก็ออสเตรียฮังการีนะครับรวมตัวกันเป็นสมาพันธ์3จักรพรรดินะครับก็คือเป็นพันธมิตรระหว่างเยอรมันออสเตรียฮังการีและออตโตมันด้วยจากการที่เยอรมันมีการประกาศสงครามนะครับกับฝรั่งเศสและอังกฤษผลก็คือออตโตมันเองต้องเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1ไปด้วย ถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะไม่ใช่เป้าหมายแรกของคู่สงครามอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสแต่ด้วยที่ตั้งของเขาครับที่ตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ดีเลิศก็คือระหว่างเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลดำการเดินทางเองที่ไม่ได้ไกลไปจากอ่าวเปอร์เซียแถมด้านล่างของพวกเขายังมีทางออกทะเลแดงซึ่งตอนนี้เนี่ยเชื่อมไปกับคลองสุเอซแล้ว หนึ่งในพื้นที่ของการโจมตีเลยกลายมาเป็นที่คาบสมุทรแกลลิโปลีครับที่อยู่ทางฝั่งเอเชียตะวันตกของออตโตมันที่เราเคยไล่เรียงกันไปแล้วนะครับก็คือพื้นที่ที่กองทัพของอังกฤษและฝรั่งเศสก็คือที่เรียกกันว่า Triple Entente เนี่ยต้องการเข้าไปขยายอิทธิพลครับเพราะว่าอังกฤษฝรั่งเศสหมายตามมาโดยตลอดเลยว่าพวกเขาอยากเข้าไปมีอิทธิพลที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นอกจากนี้พวกเขาเองยังมีความต้องการที่จะเข้าสู่แหล่งน้ำมันซึ่งในเวลานั้นต้องบอกนะครับว่าน้ำมันเริ่มต้นทวีมีความสำคัญมากขึ้นจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมและการขยายตัวของอุตสาหกรรมกลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศชั้นแนวหน้าอุตสาหกรรมในช่วงเวลานั้น สงครามโลกครั้งที่1นะครับในสมรภูมิแกลลิโปลีออตโตมันเองสามารถที่จะยันกองทัพผสมนะครับของ Triple Entente คืออังกฤษและฝรั่งเศสได้เป็นอย่างดี กองทัพผสมของฝ่าย Triple Entente ในเวลานั้นประกอบด้วยอังกฤษ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ไม่สามารถฝ่าด่านของกองพันภายใต้การบัญชาการของนายพันเอกนะครับมุสตาฟา เคมาลไปได้ นอกจากนี้เรือรบของฝรั่งเศสครับก็คือซูฟรองและโกลัวส โดนกับระเบิดใต้น้ำของออตโตมันจนพังพินาศ ในที่สุดในสมรภูมินั้นคือสมรภูมิแกลลิโปลีออตโตมันสามารถเอาชนะได้ในปี 1916 แต่ครับ สงครามโลกครั้งที่1ในพื้นที่ออตโตมันเองเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะที่แกลลิโปลีครับในภาพรวมแล้วเนี่ยพวกเขาพ่ายแพ้ต่อ Triple Entente และต้องยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่1ไปพร้อมกับเยอรมันและออสเตรีย ราชสำนักโฮเฮนซอลเลนที่เบอร์ลินนั้นยอมแพ้สงครามโลกออตโตมันเองต้องยอมแพ้อย่างเป็นทางการและลงนามในสัญญาหยุดยิงที่เรียกกันว่าสนธิสัญญามูดรอสในวันที่30ตุลาคม 1918 มีการลงนามกันครับบนเรือรบหลวงที่มีชื่อว่า HMS Agamemnon ของ British Empire ท่านใดก็ตามที่เคยดูหนังเรื่องทรอยจะบอกว่าชื่อนี้คุ้นๆนะ Agamemnon Agamemnon ครับเป็นชื่อของกษัตริย์กรีซที่โจมตีกรุงทรอยในมหากาพย์ Helen of Troy ของโฮเมอร์นั่นแหละครับ ทีนี้เรามามองการพ่ายแพ้สงครามโลกในพื้นที่นะครับเยอรมันออสเตรียไม่ปรากฏนะครับว่ามีกองกำลังสัมพันธมิตรเข้าไปยึดพื้นที่เยอรมันกับออสเตรียแล้วอาจจะได้ยินนะครับว่าพวกเขาต้องสูญเสียค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาลถูกลดทอนอำนาจทางการทหารมีข้อจำกัดในการขยายแสนยานุภาพแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้เข้าไปถูกรุกรานพื้นที่สำคัญแต่ว่าไม่ใช่กับออตโตมันนะครับ ชะตากรรมของออตโตมันหลังสงครามโลกครั้งที่1ภายใต้การปกครองสุลต่าน Mehmed II ผู้ชนะสงครามนำโดยอังกฤษในยุคของเดวิดลอยด์จอร์จบีบให้กองทัพออตโตมันนั้นวางอาวุธ และพวกเขาก็คือ British Empire ส่งกองกำลังกรีธาทัพเข้าไปยึดครองพื้นที่ของออตโตมัน รวมถึงกรีธาทัพเข้าสู่นครหลวงคอนสแตนติโนเปิล ธงออตโตมันถูกชักลงจากยอดเสา ธงประเทศผู้ชนะสงครามถูกชักขึ้นบนท้องฟ้าของจักรวรรดิผู้พ่ายแพ้สงคราม กองทัพกรีซจำได้ไหมครับกรีซเคยตกเป็นอาณานิคมของออตโตมันเป็นเวลายาวนานหลายร้อยปีพวกเขาประกาศเอกราชได้ต่อมาพวกเขาเข้าร่วมกันกับทริปเปิลอองตองเป็นกองทัพผู้ชนะสงครามกรีซศัตรูคู่อาฆาตของออตโตมันยกพลขึ้นบกย่ำลงบนดินแดนของเจ้าอาณานิคมเดิมที่อิสตันบูล ตัดแบ่งพื้นที่เป็นของตัวเอง ไม่ต่างจากอังกฤษและฝรั่งเศสแล้วครับที่เริ่มต้นตัดแบ่งพื้นที่บนคาบสมุทรอานาโตเลียของออตโตมันออกเป็นชิ้นๆแน่นอนครับในแง่ของเล่ห์เหลี่ยมการเมืองของมหาอำนาจอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับค่อยๆบั่นทอนความมั่นคงของออตโตมันโดยการให้การสนับสนุนชาติพันธุ์ต่างๆซึ่งเป็นเมืองขึ้นของออตโตมันมาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกไปแล้ว ท่านดูตัวอย่างเลยใครก็ตามที่ชมภาพยนตร์เรื่อง Lawrence of Arabia Lawrence of Arabia ก็มาจากชื่อของโทมัส เอ็ดเวิร์ด ลอเรนซ์ครับก็เป็น spy ของ British Empire ที่เดินหน้าเข้าไปให้การสนับสนุนชาติพันธุ์อาหรับก็คือ Sharif of Makkah เพื่อที่จะสนับสนุนให้ชาวอาหรับนั้นต่อต้านแข็งข้อจักรวรรดิออตโตมันเหตุการณ์ในครั้งนั้นเรียกว่า Arab Revolt ไม่แต่เพียงแค่นั้นนะครับอังกฤษกับฝรั่งเศสตลอดมาเลยให้การสนับสนุนชาติพันธุ์จอร์เจียอาร์เมเนียที่คอเคซัสชาวเคิร์ดเพื่อต่อต้านออตโตมันจากบริเวณโดยรอบและอังกฤษกับฝรั่งเศสสัญญาว่าหากสิ้นสงครามแล้ว สิ้นจักรวรรดิออตโตมันไปแล้วรัฐต่างๆของชาติพันธุ์เหล่านี้จะกลายมาเป็นรัฐเอกราช ที่ได้รับการสนับสนุนและปกป้องโดยอังกฤษและฝรั่งเศสครับ ทันทีที่สิ้นสุดสงครามโลกครับอังกฤษฝรั่งเศสมีการแบ่งพื้นที่รัฐบริวารออตโตมันบริเวณตะวันออกของเมดิเตอร์เรเนียนออกเป็นเขตของอังกฤษและฝรั่งเศสโดยมีการลากแนวเส้นที่ชื่อว่า Sykes-Picot โดยทันที เส้น Sykes-Picot แห่งนี้ครับเป็นเส้นที่อังกฤษและฝรั่งเศสได้มีการทำการรังวัดพื้นที่เอาไว้ตั้งแต่ก่อนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่1ไปแล้ว โดยเตรียมการในการที่จะแบ่งแผ่นดินออกไปเป็น2ส่วนก็คือพื้นที่บริเวณเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกชื่อว่า Sykes-Picot มาจากชื่อของนักการทูตอังกฤษมาร์คไซส์และนักการทูตฝรั่งเศสฟรองซัวปีโก สิ้นสุดสงครามแล้วครับพวกเขาบีบให้ออตโตมันลงนามในสัญญาแบ่งพื้นที่ของอดีตจักรวรรดิออตโตมันในสัญญาที่มีชื่อว่า Treaty of Serves อันเป็นสนธิสัญญานานาชาติรับรองการแบ่งเขตดินแดนเดิมของออตโตมันระหว่างสองชาติมหาอำนาจใหญ่และรัฐใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการล่มสลายของออตโตมัน ราชสำนักออตโตมันเองยินยอมต่ออำนาจของผู้ชนะสงครามแต่มันไม่ได้หมายความนะครับว่าชาวเติร์กทุกคนจะยินยอมทำตามไปด้วย นายทหารเก่าหลายคนปฏิเสธที่จะยอมจำนนอำนาจของต่างด้าว รวมถึงพันเอกมุสตาฟาเคมาลของกองทัพออตโตมันซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นวีรบุรุษสงครามที่สามารถเอาชนะกองทัพอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์ได้ที่สมรภูมิแกลลิโปลี กล่าวถึงอดีตสักเล็กน้อยครับว่าพันเอกมุสตาฟาเคมาลคนนี้ครับจริงๆแล้วท่านเป็นดอนแมร์ดอนแมร์เป็นศัพท์ภาษา Turkish ที่แปลนะครับว่ามิใช่ชาวเติร์กโดยกำเนิดแต่รับศาสนาอิสลามเข้ามาเป็นศาสนาของตนเอง ตัวมุสตาฟาเคมาแล้วตัวเขาเองเป็นคนชาติพันธุ์ยิวนะครับเกิดที่พื้นที่ซาโลนิกาปัจจุบันนี้ซาโลนิกาเป็นเมืองที่อยู่ในกรีซโดยที่ตัวเขาเองครับเข้ารีตเป็นมุสลิมเมื่อตอนอายุ7ขวบก่อนที่จะเรียนหนังสือในระบบแล้วก็เข้าสู่โรงเรียนทหารออตโตมัน ได้รับโอกาสในการไปศึกษาวิชาทหารที่โลกตะวันตกทำให้ตัวเขาครับก็เหมือนกับกลุ่ม Young Turk ปาชาทั้ง3คนที่ต้องการที่จะปฏิรูปออตโตมันเหมือนกันครับ ตัวเขาเองครับมุสตาฟาเคมาลและผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันลาออกจากราชการทหารของจักรวรรดิออตโตมันแต่ไม่ยอมทิ้งอาวุธไปรวมตัวกันครับที่เมืองอังคาราอันเป็นเมืองตอนในของคาบสมุทรอานาโตเลียก็คือพื้นที่ตุรกีในฝั่งเอเชียในปัจจุบันเพราะเป็นพื้นที่ที่ดีครับมีชัยภูมิดียากแก่การที่มหาอำนาจนั้นจะเข้าถึงได้ พวกเขาร่วมกันกับนักต่อสู้เพื่อเอกราชของชาวเติร์กยุคหลังออตโตมันเช่นมุสตาฟาอิสเบต เคซิมเคราเบเคีย รวมสรรพกำลังต่อต้านอำนาจของต่างด้าวผู้ยึดครองแผ่นดินเติร์ก และสามารถเอาชนะในสมรภูมิสำคัญได้ครับเช่นสมรภูมิอินโนนูในการขับไล่กรีซออกจากแผ่นดินพวกเขาและในสมรภูมิเอสเคเดรุนที่พวกเขานั้นขับไล่กองกำลังของฝรั่งเศสออกไปจนสำเร็จ และในที่สุดครับด้วยความห้าวหาญ ในที่สุดแล้วชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่าบีบให้ชาวตะวันตกต้องยอมเข้าสู่โต๊ะเจรจาสนธิสัญญาโลซานในปี 1923 และยอมรับการเกิดขึ้นของสาธารณรัฐตุรกีซึ่งเป็นรัฐใหม่ของชาวเติร์กอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมของปีนั้น พูดง่ายๆพวกเขาเกือบสิ้นแผ่นดินแต่ด้วยความห้าวหาญของกองกำลังที่ไม่ยอมที่จะตกเป็นทาสของต่างด้าวทำให้พวกเขาสามารถสถาปนารัฐใหม่สาธารณรัฐตุรกีได้เป็นผลสำเร็จ มุสตาฟาเคมาลกลายมาเป็นบิดาแห่งการกำเนิดรัฐใหม่ของชาวเติร์กหรือว่าสาธารณรัฐตุรกี ในเวลานั้นครับตัวเขาเองต้องการใช้ระบบที่มีความทันสมัยเริ่มต้นใช้ระบบนามสกุล นามสกุลของเขาคือนามสกุลแรกในตุรกีนั่นก็คือนามสกุลอัตทาเทิร์กดังนั้นเราจะได้ยินว่าประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐตุรกีคือมุสตาฟา เคมาล อัตทาเทิร์ก อัตทาเทิร์กเป็นภาษาเติร์กแปลว่าบิดาแห่งเติร์ก โดยที่มีมุสตาฟา อิสเมตวีรบุรุษสงครามแห่งสมรภูมิอินโนนูเป็นรองประธานาธิบดี และได้นามสกุลว่าอินโนนูจึงกลายเป็นอิสเมตอินโนนูรองประธานาธิบดีและต่อมาก็ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนที่2ของสาธารณรัฐตุรกีหลังจากการถึงแก่อสัญกรรมของมุสตาฟา เคมาล อัตทาเทิร์กสำหรับฐานที่มั่นที่พวกเขารวมตัวกันและใช้เป็นฐานที่มั่นในการตอบโต้และขับไล่ข้าศึกต่างด้าวออกไปจากแผ่นดินตุรกีในเวลานั้นก็คือเมืองอังคาราถูกสถาปนาเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐตุรกีสืบมาจนวันนี้ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่อย่างออตโตมันนั้นต้องร่วงโรยจนเกือบจะสิ้นแผ่นดินทั้งหมดยังโชคดีครับที่พวกเขามีกลุ่มนักต่อสู้เพื่อเอกราชขับไล่ชาวต่างชาติออกไปและให้กำเนิดชีวิตใหม่ของรัฐแห่งชาวเติร์กได้ แต่อย่างไรก็ตามครับสาธารณรัฐตุรกีในวันนี้ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับออตโตมันในอดีตอีกต่อไปแล้วครับ น่าสนใจครับและมันเกิดอะไรขึ้นกับบรรดาเมืองขึ้นหรือว่ารัฐบริบาลเดิมของออตโตมัน เราไปดูกันที่ชาริฟออฟมากะนะครับก็คือท่านอาลีบินฮุเซนหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านออตโตมันจากช่วงของอาหรับรีโวลต์ ในช่วงเวลาแบบนั้นครับตัวท่านและก็วงฮัชชิไมต์ควรจะต้องเป็นผู้ปกครองคาบสมุทรอาระเบียรวมถึงพื้นที่ปาเลสไตน์จากการที่ตัวท่านเองได้รับการสนับสนุนจาก British Empire ซึ่งบรรลุข้อตกลงกันในเอกสารนะครับที่เรียกกันว่าแม็กมานฮุเซน แต่แล้วครับตัวท่านได้พบภายหลังว่าฝ่ายอังกฤษนำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศอาร์เธอร์บาลโฟร์ได้มีการลงนามในข้อตกลงลับกับตระกูลรอธไชลด์ในสายที่อยู่ในอังกฤษ จะมีการตัดแบ่งพื้นที่ปาเลสไตน์บางส่วนให้เป็นพื้นที่ในการก่อตั้งรัฐอิสราเอลของชาวยิวตามแนวความคิดไซออนิสต์ที่กำลังแพร่หลายนะครับในหมู่ชาวยิวในยุโรปแน่นอนครับที่ว่าท่านเองไม่พอใจและนำไปสู่การที่อังกฤษนั้นปฏิเสธที่จะให้การสนับสนุนกลุ่มของฮัชชิไมต์ ของชาริฟออฟมากะหรือท่านอาลีบินฮุเซนและกลับไปให้การสนับสนุนกับกลุ่มอัลซาอูดที่ครองอำนาจในทางทิศตะวันออกของคาบสมุทรอาระเบียจนในที่สุดกลุ่มฮัชชิไมต์ต้องขึ้นเหนือและสถาปนาอำนาจในพื้นที่จอร์แดนแต่เพียงเท่านั้น ในยุคนั้นเราจะได้ยินนะครับว่ามีคำว่า British Protectorate French Mandate คำนั้นคืออะไร Protectorate Mandate คือรูปแบบของรัฐเกิดใหม่หลังจากการล่มสลายของออตโตมันครับด้วยเหตุที่รัฐบริวารดั้งเดิมของออตโตมันเหมือนเกิดใหม่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่1 แต่ด้วยความพยายามในการขยายอิทธิพลของอังกฤษฝรั่งเศสนะครับที่กลายเป็นเจ้าพ่อใหม่ในภูมิภาคนั้นทำให้เวลานั้นครับสันนิบาตชาติก็คือ League of the Nations ก็พูดง่ายๆแหละครับก็คือชาติก่อนของ UN นี่แหละครับแต่อยู่ภายใต้อิทธิพลของมหาอำนาจผู้ชนะสงครามคืออังกฤษและฝรั่งเศสและอเมริกาเป็นหลักเข้าไปทำหน้าที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงและผู้ดูแลรัฐเกิดใหม่เหล่านี้ โดยที่คำว่า mandate ก็คืออังกฤษและฝรั่งเศสนั้นได้รับอาณัติจากสันนิบาตชาติหรือว่า League of the Nations ให้เข้าไปดูแลพื้นที่นั้นคำว่า British Mandate of Palestine ก็คือการที่อังกฤษนั้นได้รับอาณัติจากองค์การระหว่างประเทศคือ League of the Nations ให้เข้าไปดูแลปาเลสไตน์พูดง่ายคนปาเลสไตน์ไม่ได้มีเอกราชเพราะมีอังกฤษปกครองอยู่ British Mandate of Mesopotamia ก็คล้ายคลึงกันต่อมาถูกพัฒนาเป็นอิรัก French Mandate of Syria and Lebanon ก็กลายมาเป็นซีเรียและเลบานอนที่อยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสแล้วครับ สถานภาพของประเทศเหล่านั้น ดูแล้วโดยนิตินัยมีชื่อเป็นอิสระจากออตโตมัน แต่พวกเขาอยู่ภายใต้การดูแลของพี่เลี้ยงคืออังกฤษและฝรั่งเศส เพราะชาติตะวันตกมองว่าพวกเขาไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะดูแลตัวเอง ดังนั้นเราจะพบได้นะครับว่าพื้นที่เดิมของออตโตมัน เช่นที่ตะวันออกกลาง พื้นที่เกิดใหม่ในยูเรเซีย กลายมาเป็นประเทศที่มีความขัดแย้ง ทั้งหมดก็มีวิวัฒนาการจากสิ่งที่ไล่เลียงมานี้แหละครับ รวมถึงความขัดแย้งในยูโกสลาเวีย เซอร์เบีย บอสเนีย ที่ก็มีมิติทางศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้อง ครั้งหนึ่ง พวกเขาเองก็เคยเป็นรัฐบริวารหรือว่าเอยาเลตของออตโตมัน ก่อนที่จะพบกับความผันผวนมากมาย และพบกับความขัดแย้งมาหลายช่วงในประวัติศาสตร์พวกเขา และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือเรื่องราวของจักรวรรดิที่ครั้งหนึ่ง เคยยิ่งใหญ่ บีบให้ชาวยุโรปต้องพัฒนาวิทยาการและสำรวจโลก แต่ในที่สุดเมื่อวิ่งตามชาวโลกไม่ทัน พวกเขาก็ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังจนเกือบสิ้นแผ่นดิน
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.